น้องอร่อยเหรอคะ ขอโทษ พ่อมึงหาปลามาให้กินตัวบักใหญ่
เอ้า คันรู้ว่ามันมักกินปลาจั่งซี้ก็เอามาให้มันกินแหล้ว
ก็แม่บ่เคยให้กินปลาไง บ่เคยให้กินเนื้อ
อืม บ่เคยเอาปลาให้กินจักเที่ย เบิ่งได้กินปลาบัดทีนี้ แมบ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 กินแล้ว โอ้ แซ่บบ่ไจแอนท์
ชอบเฉย
อือ อ้วนอ้วนอ้วนก้างเด้อ คาคอเด้อ
แค่ฟัง
อื้อ เอาให้อีกนะหั้น ปลาตัวบักใหญ่ เอาให้อีกดูกินบ่น่ะ นี่เอาอันใหม่ลูก
อืม
จับกินเองเลย
หาเงินซื้อปลาให้มันกิน
โอ๊ย ข้อยบ่มีเงินซื้อมันคักปานนั้นแหล้ว <laughs> ปลาตัวบักใหญ่ <laughs> กินปลาบ่ไจแอนท์ เอ้ย ตาซังแท้ หยำหมุยหมุยอยู่